สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันกับการสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นเรามาพบกันในตอนที่สองกับการมุงหลังคาโดยใช้แมกนีซีนหรือที่รู้จักกันว่าสันไทยนะครับเรามาดูวิธีการเอาแผ่นแมกนีซีนขึ้นมาบนหลังคานะครับ เราจะต้องหาเหล็กมาวางเป็นรางหรือว่าเป็นสะพานที่สำหรับจะดึงแผ่นขึ้นมาไม่อย่างนั้นถ้าไม่มีตัวนี้ช่วยนะครับก็อาจจะทำให้แผ่นเขาหักกลาง ก็เกิดการเสียหายได้เพราะว่าแผ่นเขามีความยาวมาก การที่เราจะมุงนะครับเราจะต้องหาแนวโดยการดึงเชือกระหว่างสอง สองมุมนะครับระหว่างหัวท้าย เวลาเรามุงแผ่นแล้วแผ่นเขาก็จะอยู่ในระดับแนวเดียวกันงานก็จะได้ออกมาสวยทีนี้เรามาดูวิธีการเอาแผ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใช้เหล็กวางเป็นรางแล้วอยู่ ข้างบนนะครับก็ดึงขึ้นมา ส่วนถ้าดึงขึ้นมาแล้วถ้ามีอะไรติดนะครับเราก็อาจจะใช้เหล็กนะครับดันขึ้นมาช่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเทคนิคก็ว่าได้นะครับทีนี้เราไปดูวิธีการมุงนะครับ
เป็นปีกอยู่นี่
เป็นปีกเป็นปีก
ดักน้ำอยู่ครับ
หมายหมายถึงปีกตัวนี้อยู่อยู่ดักน้ำอยู่ข้างล่างมาเถอะครับ
ดักน้ำ อยู่อยู่ข้างล่างตัวนี้ตัวนี้มันไม่มีปีกตัวนี้ต้องเอามาน้ำตัวนี้ครับ
โอ้ด้านบนไม่มีปีกตบคุ้มบนใดมาเถอะครับ
ครับแม่นครับ
โอ้อ
อืมอันนี้มุงปั๊บื
ม
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ใส่มันสีบ่งามครับอืมพอ
โอ้ซ่อนหมายหมายถึงเขาซ่อนข้างในก็ได้คือกัน
บ่บ่ได้ครับตัวนี้มันสิโป้สิมันสิบ่งาม
บ่บ่ได้โอ้ปีกปีกมันโผล่
ครับ
ครับต้อง
แล้วเขากับตัวนี้เขาเขาเฮ็ดออกมากับใส่ฉนวนน่ะมันก็ใส่บ่ได้เลยครับเพราะฉนวนปิด
ครับ
พอตัวนี้ทางใต้มันบ่มีฉนวนนี่เขาติดปาดไว้ฉนวนเขาสิเว้นไว้
อืม ครับ โอ้สำสำสำหรับขอบอย่างเดียวเหรอครับ
แม่นครับ
โอ
สำหรับขามุง้
ครับ ครับหมายถึงขอบว่าถูกทางบ่ได้เลยตัวนี้ครับ
แม่นครับแม่น
ครับต้องขอบคุณช่างสวัสดิ์เป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆทีนี้เรามาดูการยิงน็อตนะครับเราก็จะต้องยิงที่ร่องบนคือแถวล่างสุดเราก็จะยิงร่องบนทุกร่องเพื่อเกิดความแข็งแรงส่วนแถวบนนะครับเราก็สามารถที่จะสลับร่องในการยิงได้ นะครับเวลายิงก็อย่ากดลงไปแรงนะครับกดเบาๆนะครับถ้ากดแรงร่องบนเขาก็อาจจะยุบตัวลงไปได้เวลาฝนตกลงมาน้ำขังตรงนั้นก็อาจจะเกิดน้ำรั่วลงมาได้อย่าลืมนะครับว่าน็อตเขา มี มีซีลยางก็จริงนะครับคือเขาป้องกันเฉพาะน้ำไหลผ่านเขาไม่สามารถที่จะป้องกันน้ำขังได้ถ้าเกิดน้ำขังขึ้นมาน้ำก็อาจจะรั่วซึมได้นะครับส่วนช่างผู้ดำเนินการของเราก็คือช่างสวัสดิ์ช่างเหี่ยวพร้อมกับผู้ช่วยน้องเจนคนเหล็กของเรานะครับ เราก็ทำการไล่มุงพันไปเลยนะครับคือแม็กซินเขาก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียของเขานะครับคือข้อดีเขามีน้ำหนักเบาเราก็สามารถที่จะลดต้นทุนของหลังคาหรือว่าลดต้นทุนของเหล็กลงมาได้ใช้เหล็กขนาดเล็กลงมาได้ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับกระเบื้องของ ซี แพ็ค ตัวนั้นก็จะใช้เหล็กมากและก็ขนาดใหญ่แล้วก็มีความแข็งแรงมากกว่าตัวนี้นะครับแล้วก็การทำงานก็เร็วด้วยนะครับประหยัดทั้งค่าแรงด้วย ส่วนข้อเสียของแม็กซินตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อน เมื่อแผ่นเขาถูกความร้อนมากๆ เขาก็สามารถที่จะถ่ายเทความร้อนลงมาภายในบ้านได้เป็นอย่างดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาฝนตกนะครับ ก็เกิดเสียงดังรบกวนเวลาพักผ่อนภายในบ้านนะครับ ดังนั้นบริษัทนะครับจึงหาวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยการติดฉนวนกันความร้อนติดฉนวนกันเสียงสะท้อนนะครับ
บ่จอดผมก็บ่จอดจ้า
ส่วนขนาดของแผ่นที่เราทำการมุงในวันนี้ก็จะมีอยู่ สาม ขนาดด้วยกันนะครับ เพราะว่าหลังคาก็จะมี สาม สเต็ปนะครับ แล้วก็ระยะระยะความยาวของแผ่นก็จะแตกต่างกันออกไป ตัวที่ทำการมุงอยู่ตัวนี้เป็นตัวที่สูงนะครับ ก็แผ่นก็อยู่ที่ประมาณ ห้าเมตรสี่สิบ น่าจะได้นะครับ ส่วนสำหรับวิธีการมุงนะครับ ถ้าเรามุงเดินหน้าไปด้านขวามือเราก็ใช้แผ่นต่อแผ่นมาประกบกันได้ แต่ถ้าเรามุงถอยหลังมาด้านซ้ายนะครับ เราจะต้องยกแผ่นหนึ่งขึ้น แล้วก็ใช้แผ่น ที่สองมาทำการสอดเข้าไปนะครับ เป็นลักษณะแบบตัวนี้นะครับ ส่วนของการมุงแผ่นเราก็จะต้องเริ่มต้นจากส่วนหน้ามายังส่วนท้ายหรือว่าส่วนหลังนะครับ เวลาตัดแผ่นเราก็พยายามที่จะมาตัดอยู่ด้านหลัง ปัดเศษลงหลังให้มากที่สุด เหลือเท่าไหร่ถึงค่อยมาตัด ถ้าเรามุงหลังก่อน เวลาตัดไปตัดอยู่ส่วนหน้าเวลามองเห็นรอยตัดมันจะไม่สวยนะครับ ดังนั้นจำเป็นจะต้องมาตัดอยู่ด้านหลัง เพื่อที่มองดูงานจะได้ออกมาสวยครับ แล้วก็การมุงก็สามารถที่จะทำได้สองแบบเหมือนกัน เราสามารถที่จะติดไม้เชิงชายก่อนถึงทำการมุง หรือว่าเรามุงก่อนถึงจะติดไม้เชิงชายทีหลังก็ได้นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นลักษณะที่เรามุงถอยหลัง ถ้าเราจะใส่แผ่นเราก็จะต้องยกแผ่นตัวหนึ่งขึ้น แล้วก็สอดแผ่นอีกตัวหนึ่งเข้าไปด้านในนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะมุงถอยหลัง ส่วนการยิงน็อตนะครับ ขนาดสองนิ้วเรายิงที่ร่องบน เราก็จะใช้น็อตอยู่สองขนาดด้วยกัน ก็คือขนาดสองนิ้วยิงที่ร่องบน แล้วก็ขนาดหกหรือสามทับสี่ตัวนี้ยิงที่ร่องต่ำด้านบนตัวนี้นะครับ ที่เราจะทำการติดไม้เชิงชาย ครับส่วนน็อตที่เราใช้ในการยิงนะครับ ก็จะมีสองขนาด ตัวนี้ก็สองนิ้ว ส่วนตัวเล็กก็ขนาดหกหุนหรือสามทับสี่ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการไล่ยิงแผ่นจนให้แล้วเสร็จเมื่อเรายิงแผ่นเสร็จทีนี้เราก็จะมาทำการครอบข้าง ส่วนการครอบข้างก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ ก็จะมีครอบผนังปูนกับครอบผนังไม้ ถ้าครอบผนังปูนเขาจะมีปีกยื่นออกมา ถ้าเราติดตั้งเราจะต้องกรีดผนังแล้วก็เสียบปีกตัวนั้นเข้าไปนะครับ ป้องกันน้ำที่จะซึมลงไปไปภายในบ้าน ส่วนการครอบผนังไม้ตัวนี้จะไม่มีปีกนะครับ แล้วก็ยิงสกรูเข้าไปให้ตรงกับที่เราทำการ มีโครงเหล็กนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องตัดนะครับ ตัดครอบเพื่อให้เขาลงล็อกกับร่องบนตัวนี้
ปาดไว้ซ้ำนี่ผมห้ามมาปาดซ้ำนี่
ครับ เอาครับไปวัดไซเลยครับครอบครับ
ตัวนี้เขาเอามาใส่ ปั๊บอ่าเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วัดตาปาดปาดนี่ไหมครับนี่ ตัวตัวนี้โอ้ปาดครอบไอ้
ตัวนี้เขาต้องปาดเขาเขาร่องครับเพราะว่า
เขาล่องเขาล่อง
เลี้ยวเขามาจังบนาเกียรติแล้วก็นกก็บ่เขามาเฮ็ดฮักใส่ครับ
ครับ ครับน้ำ
ตัวนี้เขาต้องปาดเขา
ครับ
คือความสวยงามครับ
ครับ ถ้าถ้าถ้าบ่ปาดมันเกิดจากเงื่งเนาะครับเนาะ
ครับแม่นมันสิเห็นเป็นร่องเลี้ยวขึ้นมาแต่ว่าการเลี้ยวบ่เห็นหรอกครับผู้อื่นแต่ว่าเฮาสร้างเฮาเลี้ยวเห็นเองหรอกอะ
เห็นเป็นร่อง ครับ
มันดูว่าดีครับ ดูบ่ดีครับดูบ่ดีเพราะฉะนั้นเฮาต้องต้องปาดซะ สิดูดีกว่ากันครับ ก็สิดูดีกว่ากันครับ ตัวนี้เฮายิงก่อนเฮายังปาดทีหลังก็ได้ครับตัวนี้
โอ้ครับถึงค่อยมาปาดพับลงที่หลังครับ
งานงานครับเฮายิงไว้ก่อนเฮามาปาดพับทีหลังครับยังไง
มาปาดพับที่หลังก็ได้ แต่ว่าการปาดปาดก้อนบางทีมันบ่ตรงหรอกนะครับ
แม่นว่าตรงหลักครับบางเทื่อ แต่ว่าการเฮาขัดสิเห็นมันดีก็คือเขาพับมาให้พร้อมแล้วครับเขาปาดให้พร้อมก็ได้ครับแต่ว่ามันสิบ่ตรงกับเฮาจังมาตัดเอาก็ได้
ครับ ครับต้องขอบคุณช่างสวัสดิ์เป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนนะครับเราก็จะมาพบกันในคลิปต่อไปก็สวัสดีครับ